อันนี้ผมถ่ายมาจากบนสะพานนะฮะตรง มองตรงไปก็คือวัดกุฎีทอง ตอนนี้ระดับน้ำได้เข้าไป ในชุมชนแล้วนะครับ คือบ้านเรือนที่อยู่ริมคลองเมืองอ่ะ ก็จะก่อสร้างโดยการที่ยกเรือนให้สูงนะครับ เพื่อให้น้ำลอดผ่านได้ในช่วงฤดูหน้าน้ำเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่าเขาอยู่กับน้ำมา400-500 ปีแล้วครับ นะครับ นี่ฮะ นี่ก็มีการปรับตัวให้เข้ากับน้ำได้โดยสมบูรณ์อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนอยุธยากับน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีเส้นที่มีแม่น้ำพัดผ่าน ไหลผ่านอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะรู้สึกปกติอยู่แล้วกับการใช้ชีวิตร่วมกันกับน้ำ อันนี้สะพานซึ่ง เพิ่งบูรณะซ่อมแซมใหม่เอี่ยมเลยกลิ่นไม้ยังหอมอยู่เลยครับ นี่ ปึ๊บ ระดับน้ำก็จะสูงขึ้นมาแล้วฮะจะเสมอสะพานตรงนี้ละก็น่าจะประมาณสัก ไม่ถึง 2 ฟุตนะครับประมาณฟุตเศษๆก็จะ ขึ้นมาได้ละนี่วันนี้ผมมา กับนี่ Harley Davidson คู่ใจรถเบนซ์ของผม โอเคจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับปื๊ด